ก็มาต่อ EP ที่ 2 กันเลยนะครับเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนสายพานไทมิ่งของMitsubishi L200 Cyclone ในเลขเครื่องนะครับ CD55 CD56 นะครับเฉินหลงไซโคลนสตาร์ด้านะครับเพื่อนๆซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกช่องสำรองก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้มาเปลี่ยนแนวกันบ้างครับ มาลงมือซ่อมรถยนต์กันบ้าง เพราะว่า เมื่อพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนสายพานไทมิ่งมันก็เหมือนกันกับเราเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นของมอไซค์นะครับ ซึ่งถ้าเมื่อไรโซ่ราวลิ้นของเราหย่อนมาร์กมันก็จะเยื้องถอยหลังนะครับเฉกเช่นเดียวกันรถยนต์ก็เหมือนกันครับสายพานไทมิ่งนะครับ ถ้ามันยืดนะครับมันก็จะเยื้องถอยหลังเหมือนกันนะครับสำหรับมาร์กนะครับ แล้วถ้าสายพานไทมิ่งขาดนะครับ มีแล้วละเงิน 20,000 30,000นะครับในการซ่อมรถแต่ละรุ่นนะครับเพื่อนๆเอาละครับเมื่อเราพูดถึงการเปลี่ยนถ่ายสายพานไทมิ่งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำการถอดก็คือ ฝาครอบอุ้มลมนะครับ ฝาครอบอุ้มลมมีน็อตข้างละ2ตัว นะครับ ถ้าถอดหม้อน้ำด้วยก็ รวมแล้วนะครับ ทั้งหม้อน้ำทั้งฝาครอบอุ้มลมก็มีน็อตอยู่ 8 ตัวนะครับ เพื่อนๆด้านข้างเลยถอดง่าย ๆเลยนะครับ แล้วก็ถอดท่อน้ำออกนะครับ ท่อน้ำตัวบนท่อน้ำตัวล่างนะครับ ที่เข้ากับหม้อน้ำนะครับ ทุกท่านหลังจากนั้นก็ทำการถอดใบพัดลมนะครับ พอเราถอดใบพัดลมเสร็จสับเรียบร้อยก็ทำการหย่อนนะครับ สายพานไดชาร์จนะครับ แล้วก็ทำการถอดสายพานของคอมแอร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีการ หย่อนนะครับหย่อนคอมแอร์ลงมาเพื่อที่จะปลดสายพานด้วย หรือว่าใครจะเอาไขควงงัดแล้วก็หมุนเพลาข้อเหวี่ยงให้มันหลุดออกก็ได้ แต่ว่ามันก็เสี่ยงที่จะขาดนะเพื่อนๆทุกท่าน พอมาถึงจังหวะนี้วิธีการคลายน็อตเพลาข้อเหวี่ยงให้เอาลูกบล็อกกับด้ามขันนะครับ สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้บนคัสซีแบบนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นการแท็กเครื่องนะครับ ก็คือการบิดสตาร์ท 2-3 ครั้งไม่ให้เครื่องติดนะครับน็อตก็จะคลายนะครับ เป็นน็อตเบอร์ 19 นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการถอดน็อตเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ หรือว่าน็อตมูเล่ เพลาข้อเหวี่ยงด้านหน้านั่นเองนะครับ ที่เหลือก็ดึงออกมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่น็อตมูเล่คลายไปแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับมูเล่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับ Mitsubishi L200 Cyclone Strada นะครับเหมือนกันเลยนะครับ วิธีการถอดเหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ ดีบ่ดีไปฮอดไททันปาเจโร่คุณละพี่น้อง นะครับเอาที่เหลือก็ถอดฝาครอบสายพานมีน็อตอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับเป็นน็อตเบอร์ 10 นะ ดูดีๆเอามือลูบจับตามขอบตามตะเข็บดูนะครับมีประมาณ 4-5 ตัวเป็นน็อตเบอร์ 10 ทั้งหมดเลยนะครับทุกท่าน ลืมบอกไปนะครับทุกท่านก่อนที่เราจะทำการถอดฝาครอบพลาสติกออกนะครับให้พวกเราทำการหมุนปรับตั้ง mark ให้ตรงกันก่อนนะครับอ้าวนะครับนี่ mark อยู่ตรงนี้นะครับ mark เพลาข้อเหวี่ยงนะครับก็คือขีดที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับขีดที่มูเล่ตรงกันกับขีดที่ฝาครอบ ชุดสายพาน timing นะครับหมุนให้ตรงนะครับแล้วก็ดูด้วยว่าข้างบนมันตรงไหมนะครับเพื่อนๆนี่ข้างบนก็ต้องตรงด้วยนะหมุนหา mark กันก่อนนะครับเพื่อนๆทุกท่าน นะครับเดี๋ยวส่อง mark ให้ดูนี่นะครับ mark ในตำแหน่งนี้นะครับข้างล่างตรงข้างบนก็ต้องตรงนะครับอันนี้เป็น mark cam นะครับ นี่ mark cam นะครับอันนี้ mark ปั๊มนะครับถ้า mark ตรงแล้วก็สามารถถอดได้เลยนะครับเพื่อนๆเพลาข้อเหวี่ยงหมุน2รอบต่อ cam 1รอบนะครับเพื่อนๆดังนั้นหมุนหาได้เลยนะครับหมุนไป2รอบ3รอบเดี๋ยวมันก็มาตรงกันเองแหละนะครับเพื่อนๆนะหาไม่ยากครับหา mark ง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการถอดฝาครอบ สายพานออกมาพอเราถอดฝาครอบสายพานออกมานะครับ เราจะมาดู mark ด้านล่างนะครับวิธีการดู mark ด้านล่างนะครับถ้าใครไม่สะดวกที่จะก้มลงไปก็หากระจกมาส่องลักษณะแบบนี้นะครับนี่เรากระจกมาส่องเราก็มองเห็นได้แล้วนะครับว่า mark มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆมือถือของเราทุกวันนี้สามารถใช้กล้องวิดีโอทำการถ่ายไว้ได้นะครับก่อนที่เราจะทำการถอดนะให้ถ่ายไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่ามันจะมีจุดที่เราจะต้องใส่สปริงนะครับใส่สปริงดัน ชุดลูกรอกปรับตึงสายพานอยู่นะครับเพื่อนๆเอานะครับทีนี้เราเห็น mark ตรงนี้นะครับ mark ตรงนี้ตรงกับจุดตรงนี้นะครับ รถคันนี้นะครับจุดที่ให้เราดู mark เนี่ยมันหักออกไปนะครับอาจจะเกิดมาจากกรณีที่ เขาไปงัดออกนะครับงัดเฟืองราวลิ้นออกรถอาจจะทำเครื่องมาก่อนหน้านี้นะ งัดออกนะครับเพราะว่าเฟืองมันเข้าสนิมมันถอดไม่ออกเขาก็ต้องงัดงัดไปงัดมานะครับมันก็หักเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่ซีเรียสนะครับแต่ว่าเราก็พอดูได้นะครับนี่นะครับจุดหนึ่งนะครับของ balancer นะครับ เอาข้อเหวี่ยงกับ balancer นะครับเรารู้แล้วว่า mark มันอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ balancer ตัวล่างนะครับอันนี้ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันเครื่องเลยเป็น balancer นะครับสองตัวข้างล่างเนี่ยนะครับสายพานเส้นเล็กของ Mitsubishi L200 Cyclone เนี่ยนะครับมันเป็น balancer นะครับไม่ใช่ mark ปั๊มไม่ใช่ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับอย่าเข้าใจผิดนะ อันนี้ก็ mark เห็นแล้วนะ นี่ mark balancer นะครับเพื่อนๆตัวบนนะครับ มันจะมี balancer ตัวล่างตัวบนนะครับเพื่อนๆเหมือนกันเลยนะครับ L200 ไซโคลนสตาร์ด้ายาวไปจนถึงท้ายถ่านเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเป็นเลขเครื่อง 4D56 ทั้งหมดเลย 4D55 ด้วยในรถเฉินหลงนะครับอันนี้ mark บนนะครับเราก็ดูกันไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง นะครับพอเรารู้จัก mark แล้วนะครับเช็ค mark ให้ตรงนะครับ mark ตรงทุกจุดแล้วนะครับเราก็สามารถทำการถอดได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ mark นะครับเอาให้ดูเลยนะอันนี้ก็คือ mark ราวริ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ถ่ายไว้ก่อนเลยนะครับตำแหน่งของสปริงต่างๆนะครับ นี่นะครับสปริงดันลูกรอกเราก็ต้องถ่ายไว้นะครับ เราจะได้ไม่สับสนในขั้นตอนการถอดนะเอาอันดับแรกเราจะถอดน็อต3ตัวตรงนี้ก่อนถอดลูกรอกนะครับเราจะถอดลูกรอกตัวใหญ่ตัวบนกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราจะเอาสายพานตัวที่อยู่ด้านนอกออกก่อนก็คือสายพานไทมิ่งเส้นใหญ่นะครับ ที่มันคล้องกับปั๊มแล้วก็แคมนั่นเองนะครับเพื่อนส่วนตัวล่างนะครับจะเป็นเส้นเล็กนะครับอยู่ข้างในโน่นนะครับนี่ก็คือจุดที่เราจะต้องทำการถอดอันนี้เป็นตำแหน่งของสปริงตัวล่างนะครับสปริงดันลูกรอกตัวล่างนะอันนี้ตัวบนนะครับดูดีๆ นะครับอันนี้ลูกรอกนะครับตัวล่างนะครับมันจะอยู่ข้างในโน่นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ พอเรารู้จุดรู้ตำแหน่งแล้วก็ทำการถอดออกไปเลยนะครับสำหรับลูกรอกตัวบนมีน็อต3ตัวนะครับคลายน็อต3ตัวแล้วก็เอาออกมาเลยนะครับเพื่อนๆมีน็อตสั้น1ตัวน็อตยาว1ตัว นะครับพอเราถอดลูกรอกออกนะครับเราก็ดึงสายพานออกมาเลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านเวลาที่เราดึงสายพานออกมาเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะปั๊มมันจะเลื่อนไปตามแรงดึงนะครับ ของลูกปั๊มภายในนะ เอานะครับทีนี้เราก็ทำการถอดเฟืองนะครับเฟืองตัวใหญ่เฟืองตัวเล็กออกมาก่อนนะครับพอเราถอดเฟืองตัวเล็กปั๊บนะครับให้ระวังเรื่องของลิ่มนะครับมันจะมีลิ่มอยู่นะครับเฟืองข้อเหวี่ยงตัวนอกนะครับมันจะมีลิ่มนะระวังเรื่องลิ่มหายด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ถอดจานออกมานะครับจานบังคับสายพานนี่แหละนะครับจานที่มี mark นี่เวลาเราใส่นะครับเอาด้านคว่ำเข้าไปนะครับถ้าเราใส่ผิด mark มันจะไม่ตรงนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะจำดีๆด้วยในขั้นตอนการถอดทีนี้ก็ ถอดลูกรอกตัวเล็กแล้วก็ดึงสายพานออกมาเลยนะครับลูกรอกตัวเล็กมีน็อต2ตัวนะครับ เอานะครับหลังจากที่เราทำการม้างถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับสายพานที่เราจะเปลี่ยนก็ เป็นของมิตซูบิชินะครับเส้นเล็กก็จะเป็น 83นะครับ83ข้อนะครับ83ฟันนะครับความกว้าง19เซนติเมตรนะครับในรุ่นของไซโคนนะครับก็จะเป็นฟันกลม83ฟันนะครับในรุ่นของสตาร์ด้านะครับก็จะเป็น90ข้อฟันเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆนะเฉินหลงกับไซโคลนนี่ตัวเดียวกันนะ <laughs> ในตำรานะครับในตำราเขาบอกว่าตัวเดียวกันนะเป็นฟันกลม83ฟันนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับทีนี้เราก็ใส่สายพานใส่ลูกรอกเข้าไปก่อนแล้วก็ตามด้วยสายพานนะลูกรอกอย่าเพิ่งไปขันน็อตแน่นนะครับเอาหลวมๆไว้ก่อนนะเพราะว่าเราจะต้องทำการตั้ง mark ก่อนนะครับจัดฟันเฟืองให้ตรง mark ให้ตรงก่อนแล้วเราค่อยทำการปรับตึงสายพานปรับตึงลูกรอกทีหลังนะครับก็เหมือนเดิมครับใส่ของสายพานเข้าไปนะครับแล้วก็เช็ค mark นะครับ ฟันของ สายพานลงร่องแล้วนะครับเราก็เช็ค mark นะครับเช็ค mark ทั้ง3จุดทั้งเพลาข้อเหวี่ยงที่อยู่ด้านขวาด้วยแล้วก็ balance ตัวที่อยู่ด้านซ้ายรวมไปจนถึง balance ตัวที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับเช็คให้ตรงก่อนนะ นี่นะครับเราจะคล้องไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ mark ตรงแล้วนะครับนี่ตรงเรียบตรงเป็นที่เรียบร้อยนะครับจุดสามเหลี่ยมข้างในก็คือจุดที่ให้เราดู mark นั่นเองนะครับทุกท่าน นะ นี่แหละนะครับวิธีการดูนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็นะครับทำการ คล้องสปริงเข้าไปที่ลูกรอกนะครับสปริงในตำแหน่งนี้นะครับนี่นะครับสปริงที่ดันลูกรอกก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ข้างบนอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ดันเข้าไปนะครับเพราะดันเข้าไปมันจะมีเกลียวน็อตตัวเมียให้ขันอยู่นะครับเพื่อนๆอันนี้หลวมๆเลยนะครับหลวมๆเลยนะครับยังไม่ได้ขันน็อตแน่นนะส่วนตัวล่างนะครับสปริงขาตัวล่างอยู่ตำแหน่งนี้ก่อนนะครับทีนี้นะครับมันจะต้องดันมาข้างหลังสลักตัวกลมๆนะครับใช้มือดันมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดูดีๆนะตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งนี้นะทีนี้ผมก็จะดันมานะครับดันสปริงมาเนี่ยนะครับ ดันเข้าร่องปั๊บนะเห็นไหมนี่ก็คือตำแหน่งด้านล่างของสปริงนะครับตอนนี้นะครับสายพานไทมิ่งถูกตึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สายพานไทมิ่งถูกตึงเป็นที่เรียบร้อยพอสายพานตึงปั๊บอย่าลืมย้อนกลับไปเช็ค mark อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะเผื่อมันกระโดดข้ามร่องในช่วงที่เราปรับตึงสายพาน นะครับ เช็ค mark อีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน นะครับเพื่อนๆ เมื่อ mark ตรงแล้วก็ทำการขันน็อตเข้าไปได้เลยนะครับขันน็อตให้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ mark ตรงนะครับฝั่งนี้ตรงนะครับพอ balance ตัวล่างนะครับ balance ตัวล่างก็ตรงนะครับ แล้วก็เอาข้อเหวี่ยงก็ตรงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมันจะมีตำแหน่งให้เราดู mark อยู่นะครับนี่ นะครับฟันเฟืองมันตรงก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับในกรณีที่เราปรับตึงสายพานเราเอาแค่แรงกดของสปริงก็พอนะครับไม่ต้องไปดันช่วยแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้ก็ขันน็อตเข้าไปได้แล้วในคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาใส่สายพาน balance ตัวใหญ่กันนะครับเพื่อนๆสายพาน balance ตัวใหญ่ตัวที่คล้องปั๊มกับคล้อง cam นะครับเพื่อนๆเอาก็เอาไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ